ทุกคน อ่ะ มาทุกคนเดี๋ยวเราไปดู top ยี่สิบเอ็ด ของเซิร์ฟกันว่าเขาเล่นยังไงนะ โอ้นี่ top เซิร์ฟแท้ๆเลยนะ โอเคมาครับ ทางด้าน blue team เป็นพูคูลิน ไคริว ลูคาริโอเอ่อฟุจิบานะ วาตะชิรากะ แล้วก็ทางด้านของ red team ของเราเป็นวาตะชิรากะ ลูคาริโอ คาบิกอน อามาโจ แล้วก็ทางด้านของฟุจิกิบานะ แม่ top เซิร์ฟของเรานี่เอาไคริวมา แต่ว่าอีกฝ่ายไม่มีไคริวแต่มีอามาโจนะ มันต้องมีสองตัวนี้ยังไงผมก็รู้สึกว่ามันต้องมี ไป ว้าคิดถึงฟรีแคมจัง รักฟรีแคมที่สุดในโลก ไป ทางด้านของ blue team ตรงนี้ใช้แผน หนึ่งหนึ่งสาม ลูคา ลูคา top lane ยังเป็น meta เก่า เอ้ย meta โอ้ลูคา top โอ้น่าสนใจนะ top เซิร์ฟใช้แผนลูคาอ่า solo lane เหมือนเดิม แล้วก็เอาทางด้านไคริวเข้าป่ามา แต่ว่าเลนล่างตรงนี้เป็นฟุจิกิบานะจับคู่กับทางด้านของวาตะชิรากะ แล้วก็มาคู่กับพูคุริน เป็นแผน หนึ่งหนึ่งสาม ทางด้าน red team เอาคาบิกอนกับวาตะชิรากะมา แล้วก็มาทำการเลี้ยงโอ้ฟุจิกิบานะเหรอ เป็นแผนที่ค่อนข้างคล้ายกันครับ หนึ่งหนึ่งสาม เลี้ยงบานะเหมือนกันแต่ป่าเป็นอามาโจต่างกันตรงที่ว่า blue team เป็นป่าไคริวนะ ตรงนี้มีประเด็นกันแล้ว fight กันนัวเลยแล้วเรียบร้อยครับผู้ทีมอ่าวาตาชิรากะโดนไปก่อนหนึ่งที แล้วตรงนี้ไม่น่ารอดครับเรียบร้อยครับก็โดนไปอีกหนึ่งแล้วตรงนี้ไม่ดี blue team เหลือผู้เล่นคนเดียวและลาซอรีตรงนี้เป็น triple เค โอ ของ red team อย่างสวยงามโดยฟุจิกิบานะครับ เป็น fight ที่แบบว่าจัดหนักจัดเต็มนะ ใครชนะไปก็ได้เปรียบอย่างมากครับ แล้วอย่างที่เห็นครับฟุจิบานะขึ้นมาเป็นเลเวลห้าในเวลาหนึ่งนาที แล้วก็ได้มี สามสิบ แต้มเรียบร้อยครับ ทางด้านของอามาโจจบที่เลนบนครับ ไคริวก็จบเลนบนเหมือนกันมาดักกว่า สิบแปด แต้ม ยังไง โอ้โห ยึกมียึกมียึกแน่น่าสนใจจริง ๆ แล้วตรงนี้ boost attack สายฟ้าไป stun ไปหนึ่งที แล้วโอ้โห Extreme Speed Extreme Speed triple accel มาแบบนี้ไม่ดี Meteor Mash ไปหนึ่งที แล้วเรียบร้อยหรือไม่ มี Focus Band ช่วยอยู่ แล้ว boost attack ตรงนี้เข้าป้อมได้ทันครับทำให้เกราะเด้งขึ้นมารอดตัวไปครับสำหรับทางด้านอามาโจครับตัดภาพมาที่เลนล่างก่อน เหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่า ยังไง คาบิคอนวิ่งมาจังหวะนี้ Defense Curl stun ไปก่อนหนึ่งจังหวะ แต่ไม่รอดโดน tackle อยู่ดี แต่คาบิคอนตรงนี้กด skill rest นอนมันตรงนี้เลยครับผม แล้วมี Synthetic ของทางด้านวาตาชิรากะฮิวให้ รอดไปอีกหนึ่งลาซอรีตรงนี้ไม่โดน boost attack มาคิกกระเด็นซ้ำแหล่งไล่ตีกันอยู่ งานนี้บอกเลยว่า red team ได้เปรียบจัดๆครับ แต่ป้อมของทางด้าน blue team คะแนนนำซะอย่างนั้นครับ ต้องรอดูกันไปครับทางด้านลูคาริโอของ blue team ของเราอาศัยจังหวะว่างๆ มาตัดป่าแล้วตรงนี้ Extreme Speed last shot คีไปได้อย่างสวยงาม Extreme Speed ต่อ แล้วยังไง แล้ว Meteor Mash หนึ่งทีหนีรอดไหมเอทีโอแล้ว Extreme Speed ต่อได้อีกหนึ่งครั้งครับ แต่ว่าเปิดโอกาสให้เอ่อเปิดโอกาสให้ทางด้านของลูคาริโอ red team dunk ไปที่ป้อมบนนะ ก็แลกๆกันไปครับ ทางด้านของวาตาชิรากะพยายามจะมาโซนให้ก่อน นี่ไงลิฟทอร์นาโดไปหนึ่งที ตีไป Synthetic Heal เอายังไงครับ จังหวะนี้ลูคาริโอมาดักบน งานนี้ต้องรีบหนีเข้ากลางก่อนครับผม เลนล่างตรงนี้มีประเด็นครับ ลาซอรีทักทายกันไปก่อนเล็กน้อย วาตาชิรากะตรงนี้โดน Extreme Speed ไปหนึ่งทีพุกลินจ่าย skill ซิงแล้วก็อีเจบอทอนตามมาล่ะ โอ้ Hyper Beam แรงจัดและ Extreme Speed ปิดสกอร์ไปได้ครับ แต่ว่าตรงนี้ลูคาริโอของ blue team จะกด full heal หนีไปรอดอย่างปาฏิหาริย์โบลัสวาร์ปกลับมา ทางด้านของไคริวไล่ต่อ Hyper Beam เรียบร้อยครับได้มาอีกหนึ่งอามาโจตรงนี้บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ครับต้องรีบหนีไปก่อน top เซิร์ฟอันดับ ยี่สิบเอ็ด ของอ่าอันดับ ยี่สิบเอ็ด ของโลกนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ ทางด้านของคาจิริกามิกับโรตอมจะเกิด ยี่สิบ วิครับ แล้วตรงนี้ยังไงครับหมีขั้วโลกเกิดมาพูครินเปิด skill ซิงวิ่งมาโซนให้ก่อน Hyper Beam เก็บ creep ไปได้หมดครับดักก็แดงเข้ามาต่อเอ็กซ์ซีเข้ามารัวๆครับแล้วจังหวะนี้ไม่ดีแน่อู้รวบได้สาม Hyper Beam สวนกลับไป damage แรงจัดครับลาซอริทักทายมาไม่ดีแน่ครับสำหรับทางด้าน red team damage ค่อนข้างจะแรงแล้วตรงนี้ยังไง Hyper Beam ไปหนึ่งที Extreme Speed เข้ากลางวงแล้วมีการจ่ายอยู่ใน move Drago Impact แล้ว fight กันนัวครับดูเหมือนว่าทางด้าน blue team จะเสียเปรียบนะเนี่ยแล้ว Hyper Beam จังหวะนี้โดนอามาโจไปเหลือเป็น fight สองต่อสามครับแล้วตรงนี้ Dragon Dance ยังได้อยู่ Dragon Dance ดีออกมาโบลัสมาช่วยไม่ดีแน่นอนครับและเรียบร้อยทางด้านไคริวไปสวรรค์ไปก่อนเหลือทางด้านของลูคาคนเดียวลูคามาจังหวะนี้ Extreme Speed ได้สองตัวครับเหลือหนึ่งต่อหนึ่งระหว่างทางด้านฟุจิบนะเปิดไฮเดลแดนมาไล่แบบนี้ไม่รอดครับ Boost Attack ปิดสกอร์ทางด้านของลูคาริโอไปได้แต่ก็ถ่วงเวลาทำให้ทางด้านของเพื่อนร่วมทีมสามารถที่จะกลับมากันได้ทันครับทางด้านภูรินเปิด skill ซิงมาก่อนโดนทางด้านเฮฟวี่สแลมซัดไป Triple Accel ต่ออีกหนึ่งทีงานนี้ไม่ดีแน่นอนครับ Boost Attack สวนกลับมาไม่แน่ไม่แน่ไหวไหมไม่ไม่ไหวครับ Drago Impact มากลางวงได้อยู่ครับผมซัดทางด้านฟุจิบนะไปได้ครับแต่ส่วนด้วย Verdant Anger ไปหนึ่งทีลีฟทอร์นาโดมาช่วยแต่ตรงนี้ทางด้านฟุจิบนะหรือไม่อีเจกบอทอมแล้วก็ Heavy Slam สวยงามครับ Hyper Beam โดนคาบิออนไปครึ่งหลอดแต่ทางด้านของ red team ตรงนี้ยังโถมต่ออย่างต่อเนื่องบล็อกขังเอาไว้ไม่ให้หนีครับแต่ว่าโดน Hyper Beam สกอร์ไปทางด้านของ red team ตรงนี้ไม่ดีแล้วครับ Extreme Speed จากลูคาริโอไปสี่ครั้งซ้อนทางด้านฟุจิบนะตรงนี้ไม่รอดครับโดนฟุจิบนะของทางด้าน blue team ปิดสกอร์ไปได้ครับผมยังบวกกันนัวครับยังบวกกันนัวแล้วตรงนี้ลูคาริโอของ blue team เป็นฝ่ายแพ้ให้กับอามาโจที่ด้านล่างครับทางด้านฟุจิบนะขึ้นมาเลเวลเก้าอยู่ใน move ready แล้วตรงนี้ยังไงเพยังไงครับโอ้ยเพเทลแดนมาปิดสกอร์ทางด้านของอามาโจไปได้ยังมี Verdant Anger อยู่ครับยัง fight กันต่อยังต่อเนื่องครับหนึ่งนาทีครึ่งแล้วยังไม่มีใครยอมแพ้กันเลยครับผมมาครับลูคาริโอ red team ตามมาโซนครับยังไงตรงนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับทางด้าน Heavy Slam มาหนึ่งที Verdant Anger สุดไป Hyper Beam ของด้านไคริว blue team last shot ไปได้อย่างสวยงามยัง fight กันต่อเนื่องเรา red team ตรงนี้เราปิดสกอร์ไปสามครับเหลือทางด้านอามาโจกับทางด้านฟุจิบนะเท่านั้นแล้วตรงนี้ blue team โถมเข้ามาเลยครับดังต่อที่ป้อมร่างไม่น่าพลาดครับได้ไปเต็มๆครับผม และได้ไหมยังครับยังยังไม่ดังครับยังไม่ดังขออีกนิดขออีกนิด Hyper Beam ปิดสกอร์ไปก่อนอีกหนึ่งทีแล้วดังทำลายป้อมล่างไปเลยครับในจังหวะเดียวกันครับทางด้านลูคาริโอของ blue team มาโซโรตอมแต่ red team โถมเข้ามาที่โรตอมก่อนครับผมรอจังหวะเนียนๆรอจังหวะเนียนๆพุกเช็คพุ่งแบบนี้ไม่ดีโดนบล็อกสกัดไปก่อน Extreme Speed ไม่ได้ครับผมเรียบร้อยครับโรตอมตกเป็นของทางด้าน red team ไปก่อนครับแล้วตรงนี้ Heavy Slam มาก่อนหนึ่งที combo กันรัวๆ Triple Accel ไปก่อนแต่ว่าสามารถกด full heal หนีออกมาได้ครับวาตาชิรากะดังไปก่อนสิบหกแต้มทางด้านของภูรินไม่สิทางด้านของวาตาชิรากะเหมือนจะกลับบ้านไม่ทันครับโดนทางด้านไคริวปิดสกอร์ไปได้ครับโรตอมตัวนี้ป้องกันได้ไม่มีปัญหาครับภูรินตรงนี้ยืนโซนให้อยู่ครับ ยังไงครับมาครับจะเอจังหวะนี้เปิด skill ซิงดึงมาก่อนหนึ่งทีไม่ทันครับรีทอร์นาโดเร่ง speed ตามมาช่วยครับแต่ damage เหมือนจะไม่พอครับแต่ดังทำลายป้อมบนได้หรือไม่ภูรินดังไปก่อน สามสิบ แต้มครับเหลือ สิบหก แต้มเท่านั้นทางด้านของวาตาชิรากะพยายามจะดังครับแต่ไม่มีสกอร์ชิลรีทอร์นาโดหนีออกไปก่อน skill ซิงดึงกลับมาได้ Dazzling Gleam ไปอีกหนึ่งจังหวะแล้วตรงนี้ทางด้านวาตาชิรากะดังไปได้อีก สิบห้า แต้มครับเหลือเพียงแต้มเดียวเท่านั้นครับแต่ตรงนี้ที่เป็นเอ็กเซลแกซี่ไกไล่มารัวๆครับทางด้านลูคาริโอ red team Extreme Speed ไล่ต่อแล้วต่อส่วนด้วย Aura Cannon ไปจังหวะนี้ครับ Extreme Speed กัน ไม่ดีแน่นอนครับสำหรับทางด้านของ blue team แต่ทางด้านของ red team ตรงนี้ยังโถมมาต่อเนื่องแต่โถมลึกเกินไปโดนทางด้านของ blue team สวนกลับไปก่อนหนึ่งตัวโดยทางด้านลูคาริโอครับแล้ว Queen Ascendant ตรงนี้ใส่ลูคาริโอ blue team สวนกลับด้วยทางด้านของสตาร์ไลท์เนซิทัลทางด้านไคริวตามมาช่วยครับคอตอนข่าวแคทจากวาตาเชกะลงมากลางวงบุ้มไปจังหวะนี้ฮิวเลือดให้กับทางด้านของอามาโจเต็มที่ครับทางด้านของวาตาชิรากะเหมือนจะไม่ไหวครับโดนทางด้านแกซิไกสไลด์ปิดสกอร์ไปก่อนครับผมงานนี้บอกเลยว่า fight กันนัวจริงๆครับท็อปเซิร์ฟเขานี่ fight กันไม่ยั้งเลยครับผมทางด้านของคาจิริกาเมะกำลังจะเกิดในอีกห้าวินาทีครับทางด้าน red team ของเราโซนกันหนักๆครับมาดังป้อมล่างก่อนหวังจะปิดสกอร์ป้อมล่างให้ทันครับแต่ดูเหมือนจะไม่ทันครับเลือกที่จะ burst damage ใส่คาจิริกาเมะก่อนที่ red อ่า blue team จะมาทันครับคาปิกอนอาสาบังให้ Heavy Slam ไปหนึ่งทีบล็อกไปก่อนหนึ่งครั้ง งานนี้ไม่ดีครับแล้ว Hyper Beam ไม่ทันครับแต่ได้ทางด้านของลูคาริโอ blue team เออ red team ลัดไปก่อนครับผมทางด้านวาตาชิรากะไปหวันก่อนเป็นคนแรกครับยังสู้กันอย่างต่อเนื่อง Aura Cannon จ่ายมาจังหวะนี้ครับพิกอน Heavy Slam สวยงามฮูกลินตรงนี้เอาไม่ดีครับผมเบอร์เดนแองเกอร์สวนกลับมาทำให้คาบิกอนต้องกลับขึ้นสวรรค์ไปก่อนลูคาริโอมาจังหวะนี้ Extreme Speed มาล้วงทางด้านของไคริวได้อย่างสวยงามแต่ปิดสกอร์ไม่ไหวครับงานนี้โบนลัดหนีออกมาได้ก็จริงครับแต่ว่าทางด้านของ blue team ยังได้เปรียบอยู่และเรียบร้อยครับโดนทางด้านของอาลูคาริโอ blue team ปิดสกอร์ไปครับแม่เหนื่อยจริงๆครับเกมนี้พากย์เหนื่อยจริงๆมันไม่คิดจะหยุดให้นักพากย์ได้หายใจกันเลยหรือยังไงกันเนี่ย <laughs> มาครับโลตอมต่อครับไฟยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับมายังไงครับทางด้านของภูรินเปิด Dazzling Gleam โซนไว้ก่อนครับคาบิก็รอละโอ้แล้ว skill ซิงจังหวะนี้สวยงามครับทางด้านไคริวเซตเลือดสู่เซตเลือดอยู่แล้ว Hyper Beam เรียบร้อยครับ damage แรงขนาดนี้ไม่สามารถ last shot ได้จริงๆแล้วทางด้านของคาบิก็ตรงนี้เปิด skill block แล้วพยายามจะหนีเอาตัวรอดภูรินดึงซิงไว้ก่อนแล้วซิงดึงไว้ได้ครับผม Hyper Beam ไปจังหวะนี้เรียกว่ากลับขึ้นสวรรค์ไปเลยครับ ว้าสุดจัดจริงๆครับ ทีมท็อปเซิร์ฟของเราตอนนี้คะแนนของ blue team นำอยู่หนึ่งร้อยกับอีกยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับผมทางด้านฟรีเซอร์จะเกิดในอีกสิบห้าวินาทีครับ ในที่สุดนักพากย์ก็มีโอกาสหายใจ <laughs> เอาคลิปนี้ลงเลยไหมเอาคลิปนี้ลงไหม ไปครับทางด้านของลูคาโอ red team super jump มาทำการโซนก่อนแต่พระเอ๋พระเอ๋อะไรจ้าเอ๋เจอกับทางด้านของฟูจิบานะกับทางด้านของวาตาชิรากะครับคำก้อน Heavy Slam มาตรงนี้แต่เหมือนจะลึกไปหน่อย Hyper Beam มาตรงนี้บล็อกเอาเด้งเอาเอ่อเอาเกราะเด้งขึ้นมาก่อนครับยังพอรอดไปได้อยู่ทางด้านลิฟทอร์โดมาช่วย Heavy Slam ติดคือไปแล้ว Heavy ไม่สิ Hyper Beam ตรงนี้เรียกว่ารอดไปวุดวีดครับแต่ fight ตรงนี้ยังไม่จบครับฟูจิบานะเหมือนจะลึกไปหน่อยจ่าย Wooden Anchor ไปแล้วด้วยครับแล้วตรงนี้โอ้ Hyper Beam ไปโดนสองได้เรียบร้อยครับยำเละเลยได้เป็น double เค โอ จาก blue team ครับทางด้าน blue team ตรงนี้ยังไม่เล่นฟรีเซอร์ครับมาเอาทางด้านของลูคาริโอต่อครับผมเปิด skill ซิงวิ่งมาแต่ลูคาริโอ Extreme Speed หนีออกมาได้ครับแต่ดูเหมือนจะไม่ไหวครับ warp กลับมาที่กระดูกก็ยังไม่รอดครับทางด้านครับก็รออยู่ขอต้นข่าวแคทไล่มา Wooden Anchor ใส่ก่อนหนึ่งที่แล้วทางด้านของเวล blue team ได้ไปจากทางด้านลูคาริโอครับจ่ายอยู่ใน move มาทางด้านของ Power Nap แต่ก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับในจังหวะนี้ทางด้านของอาวาตะชิรากะไปดังไม่ต้องดังแล้วครับผม จี จี ครับเกมนี้ blue team ชนะแน่นอน ด้วยสกอร์เท่าไหร่กันเอ่ย สองร้อยสามสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง ครับมันแต้มอาจจะน้อยไปหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้ดังช่วงฟรีเซอร์นั่นเองแต่ถ้าได้ดังนะน่าจะเจ็ดร้อยเป็นอย่างต่ำครับผม ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ